รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้รับรางวัลเหรียญทองแดงสาขาการประกอบอาหารในการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสาม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ร่วมแสดงความยินดีกับนายภานุพงษ์ใหญ่ยอง นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง สาขาการประกอบอาหาร ในการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสาม โดยการแข่งขันประเภทดังกล่าว มีผู้เข้าแข่งขันจำนวน สิบสอง ทีม จาก เจ็ด ประเทศในอาเซียน ณ สิงคโปร์เอ็กซ์โป สาธารณรัฐสิงคโปร์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยนายภานุพงศ์กล่าวว่า การได้รับรางวัลครั้งนี้ เป็นความภาคภูมิใจที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย โดยใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง มาแข่งขันในเวทีระดับชาติ และขอขอบคุณอาจารย์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ที่คอยสนับสนุน ผลักดันเข้าแข่งขันในรายการต่างๆ ซึ่งเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิต ทั้งในการเรียน การทำงานในอนาคต รวมถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับผู้เข้าแข่งขันในประเทศอื่นๆ สำหรับหลายๆคนที่มีความฝันจึงอยากให้กล้าที่จะคิดและลงมือทำ เพื่อไปให้ถึงฝั่ง แม้ครั้งแรกจะไม่สมหวัง ก็ต้องหมั่นฝึกฝนและพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน